จุดเปลี่ยนการเมือง เดือนพิพากษาสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เป็นชื่อตอนที่ ผมคิดว่าหลายๆคนคงคิดคล้ายๆผมนะครับว่าสองเหตุการณ์ทางการเมืองจากนี้ไป ทั้งเจ็ดสิงหา วันตัดสินคดียุบไม่ยุบพรรคก้าวไกลแล้วก็สิบสี่สิงหา คดีคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีนะครับ จะออกกี่หน้า ออกกี่ทางเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราลองวิเคราะห์กันนะครับแล้วก็ ทั้งสองคดีความเนี่ยมันจะเป็นลูกคลื่น เป็นลูกโซ่เกี่ยวเนื่อง จนเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ทางการเมือง ได้หรือไม่อย่างไรแล้วก็ อีกประเด็นก็คือหลังเจ็ดหลังสิบสี่สิงหาเนี่ย การเมืองไทยจะไปทางไหนอย่างไรนะครับ เอ่อ เจ็ดสิงหา ถ้าสำรวจตรวจตรานักวิเคราะห์นักวิชาการนักกฎหมายเนี่ย เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับส่วนใหญ่เห็นคล้ายๆกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแหละนะครับว่า ว่าแนวโน้มยุบพรรคสูงแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นการวินิจฉัย คำร้องที่เกี่ยวเนื่องกับ การไต่สวนในคดีในคดี ที่ตัดสินไปก่อนหน้านี้แล้วเพียงแต่ว่า คำร้องครั้งนั้นไม่ได้มีคำร้องให้ยุบพรรคศาลก็เลยไม่ ตัดสิทธิยุบพรรคแต่ศาลชี้แล้วว่าพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าข่าย กัดเซาะบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับพฤติกรรมเกิดขึ้นแล้วพูดง่ายๆแต่เผอิญว่าคำร้องในขณะนั้นไม่ไปถึงยุบพรรค ก็เลยกลับมาที่กรรมการการเลือกตั้งก็ร้องไปใหม่ คดีที่ก้าวไกลพยายามสู้ก็จะเป็นรอบนี้ก็จะเป็นเรื่อง เทคนิคกระบวนการโดยเฉพาะการ โฟกัสไปที่ การตั้งเรื่องร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้ก้าวไกลได้ต่อสู้อะไรทำนองนั้นแต่ว่าดูเหมือนเรื่องของเจตนา กัดกร่อนบ่อนซ้อบ่อนทำลายเนี่ย ดูจะเป็นประเด็นรองที่พรรคก้าวไกลไม่ได้หยิบมาเป็นประเด็น หลักในการพิสูจน์เจตนาตัวเองว่าบริสุทธิ์จงรักภักดี อยากเห็นการปฏิรูปสถาบันเพื่อทำให้สถาบันเข้มแข็งยั่งยืนจริงๆแล้วก็นำพฤติกรรม ของพรรคมาประกอบว่าว่าไม่ได้มีเจตนาทำลายสถาบันอะไรทำนองนั้นไม่ได้พิสูจน์ประเด็นนี้นะครับฉะนั้น โอกาสที่จะคาดหวังชนะแบบ เทคนิคแบบทางเทคนิคทางกฎหมายเนี่ยมันดูจะยากไปละนะครับก็ก็โอเคละ ดังนั้นเจ็ดสิงหาเนี่ยคงไม่น่าเป็นประเด็นที่ทำให้ต้อง วิเคราะห์กันว่ามันจะออกหัวออกก้อย นะครับ ต่างกับสิบสี่สิงหาเนี่ยออกได้สองทางออกได้สองหน้า นะครับเพราะว่า คำวินิจฉัยห้าต่อสี่ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อห้าเสียง ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สี่เสียงนี่มันคือตัวนี้แหละจะเป็นตัวชี้ขาด ถ้าถ้าห้าในสี่เนี่ยห้าในเก้านะครับหรือห้าเสียงข้างมากพลิกไปสี่ จากเดิมสมมุตินะมันก็เป็นห้าต่อสี่ผลคำวินิจฉัยก็กลับมาที่ ผลจากตำแหน่งทันทีมันก็เกิดขึ้นทั้งซ้ายและขวานะครับ ถ้าเลวร้ายที่สุดถ้า นายกตกเก้าอี้เนี่ยในวันที่สิบสี่เนี่ย แน่นอน เรือธงของนโยบายอย่าง Digital Wallet ก็ คลอนแคลนทันทีอาจจะไปต่อไม่ได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าลองคิดดูนะครับถ้านายกไม่ได้ชื่อเศรษฐาเนี่ย คุณทักษิณจะกล้าให้คุณอุ๊งอิ๊งแบกนโยบายที่มีความเสี่ยงรออยู่ข้างหน้าสูงขนาดนี้เดิมพันมันสูงมากผมว่าคุณทักษิณอาจจะไม่กล้า ที่จะดันอุ๊งอิ๊งมารับไม้ต่อหรือถ้าหลุดไปที่ ภูมิใจไทยคุณอนุทินนะ ก็ต้องถามว่าคุณอนุทินกล้าแบกนโยบายนี้หรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าไม่ใช่นโยบายของพรรคภูมิใจไทยด้วย ก็อาจจะมีการต่อรองกันในพรรคร่วมอาจจะปรับเปลี่ยนลดรูปลดขนาดของนโยบายลงหรือยกเลิกไปหรือเปล่าเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่กระทบกับ กับกับนโยบายเรือธงนี้แน่นอนนะครับ จะไปถึงลุงป้อมเลยนี่ก็อาจจะยังไกลอยู่ นะครับเว้นแต่ว่าถ้าไม่มีทางนี้ลุงป้อมอาสาทำเรื่องนี้ต่อเนี่ยมันก็จะมีปัญหากันอีกว่า เกมเสี่ยงแบบนั้นลุงป้อมจะกล้าแบกหรือเปล่านะครับ ฉะนั้น เรือธงของนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น เนี่ยก็ไปผูกอยู่กับ ชะตากรรมคุณ เศรษฐาในวันที่สิบสี่แน่นอนถ้าไม่รอดก็อย่างที่ว่าแต่ถ้ารอดล่ะถ้ารอดจะเกิดอะไรขึ้นหลังสิบสี่นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ารอดนะครับจะเอกฉันท์หรือไม่เอกฉันท์ก็ตามจะเอาหลักได้ไปต่อเนี่ย ผมคิดว่า คุณทักษิณจะต้อง สร้าง Ecosystem คือบริบทแวดล้อมของการเมืองหลังจากนี้ ทุ่มไปที่คุณเศรษฐาชนิดที่แบบปรับครม.ใหม่ ใหญ่ด้วย และก็หนุนคุณเศรษฐาเต็มที่เพื่อให้นโยบาย Digital Wallet คลอด ได้ตามที่พูดไว้เพราะนี่เป็นเดิมพันทางการเมืองสูงถ้าถ้าไม่ทำหรือทำแล้วมันไม่ตรงปกเนี่ย อาจจะกระทบต่อ การเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอนส่วนเรื่องผลกระทบเศรษฐกิจคุณทักษิณแกคิดไม่เหมือนคนอื่นนะแกเชื่อว่ามันเกิดพายุหมุน สี่ห้า วงรอบแน่นอนคือคือทีมเศรษฐกิจแกวิเคราะห์งั้นแกเชื่อแกจะทำงั้นเหมือนแกเคยทำประชานิยมมาแล้วแกก็เชื่อแบบนั้น นะครับแกคงไม่ฟังใครแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ การปรับคณะรัฐมนตรี ในขั้วเดิมนั่นแหละอาจจะสลับตำแหน่งบ้างสลับกระทรวงกันบ้างและหรือดึงพรรคอื่นเข้ามาเติมหน่อยก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะถูก พุ่งเข้ามาตรงนี้เพื่อทำให้คุณเศรษฐาเนี่ยโดดเด่นขึ้นแล้วก็มีบารมีทางการเมืองมากขึ้นเพื่อให้นโยบายเนี่ย มันไม่ใช่แค่เดิมพันคุณเศรษฐาแล้วมันคือคือเพื่อไทยด้วย อย่างเต็มที่ประกอบกับ การเดินแนวการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นเนี่ยซึ่ง ไปดูหลายจังหวัดเพื่อไทยก็กวาดเข้ามาเกินเป้าด้วยนะครับก็ ก็เป็นเรือธงอันหนึ่งทางการเมืองที่จะต้องไปกวาดต้อนบ้านใหญ่กลับมาเข้าแถว จากที่กระจัดกระจายไปก่อนหน้านี้จนแพ้ก้าวไกลกลับมาเนี่ยในสนามเลือกตั้งท้องถิ่น หรือการเมืองบ้านใหญ่ก็จะเห็นว่ามีบทบาทและก็กลายเป็น กลไกสำคัญในการชนะเลือกตั้ง ซ่อมเลือกตั้งท้องถิ่น ในหลายจังหวัดซึ่งอันนี้อาจจะทำให้เกิดโมเดลใหม่ในการเตรียมการเลือกตั้งว่าระดับนโยบายเราก็พูดตามที่หาเสียง แต่ระดับการบริหารจัดการในระดับพื้นที่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งทำนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่อยากจะ เดินแนวนี้นะฮะเพราะว่า คุณอุ๊งคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะยังไม่ใช่นาทีนี้เพราะว่าถ้าคุณเศรษฐาทำได้ดีเนี่ย สมัยหน้าก็เป็นคุณอุ๊งอิ๊งก็ก็สวยกว่านะครับ แต่ว่าถ้ามารับไม้ต่อในช่วงที่คุณเศรษฐางอนแง่นไม่มีอนาคตเนี่ยผมว่าคุณทักษิณคงไม่เอาลูกสาวมา มาเสี่ยงแล้วก็ภูมิใจไทยอนุทินก็คงไม่แบกรับ มรดกบาปนะครับหรือไม่เป็นอะไรให้กับ พรรคเพื่อไทยแน่นอนเขาก็มีศักดิ์ศรีมี มีความ มุ่งมั่นตั้งใจที่ทำให้พรรคมันใหญ่ขึ้นนะครับฉะนั้นก็คงไม่เป็นไม่ไปแบกไปเป็นไปเป็นพรรคอะไรแน่นอนนะครับ ก็จึงทำให้การเมืองจากนี้ไปด้านหนึ่งเนี่ยกับฝ่ายค้านผมคิดว่า นาทีนี้อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ในสนามเลือกตั้งว่ากันอีกยังมีเวลาแต่ว่า ในการช่วงชิงการนำระหว่างเพื่อไทยที่ดูเหมือนกับ ขาขึ้นขาลงขึ้นอยู่กับสิบสี่สิงหา แต่ในขณะเดียวกันภูมิใจไทยขาขึ้นขาขึ้นนี่ไม่นับว่าถ้าก้าวไกลถูกยุบ แล้วก็มีสสงูเห่าไปอยู่กับภูมิใจไทย ยี่สิบ สามสิบ สมมุติตามที่เป็นข่าวมาเนี่ยนะ โอ้โหภูมิใจไทยก็จะโตขึ้นเกินร้อยทันทีเลยอำนาจต่อรองจะสูงไม่นับสภาสูงที่อยู่ในมือ สีน้ำเงินแล้วเนี่ยนะครับมันยิ่งทำให้หุ้นของภูมิใจไทยเนี่ย จะช้าจะเร็วก็ดูเหมือนจะจังหวะจะโคลนจะไปทางนั้นฉะนั้นคุณอนุทินก็รอได้นะครับ รอได้สมัยหน้ายังรอได้นะครับแต่ว่าระหว่างรอภูมิใจไทยก็ต้องชิงไหวชิงพริบคุณเนวินก็ต้องเหล่คุณทักษิณคุณทักษิณก็ต้องเหล่คุณเนวินแหละ ว่าว่าว่า จะเบียดกันยังไงเพราะมันมีผลต่อการชิงการนำในการตั้งรัฐบาลครั้งหน้าด้วย นะฮะฉะนั้นเจ็ดสิงหาสิบสี่สิงหาเนี่ยมันไปผูกอยู่กับการชิงไหวชิงพริบของแกนนำในการตั้งรัฐบาลบวกกับความได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับงานนี้ไม่ใช่แค่เล่นกันสั้นๆเกมยาวๆก็ต้องอ่านกันนะครับจับตากันต่อไปนะครับ